เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda ครับ Civic ตาโตรถปี 99 เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆสีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับแม็กก็สวยยางก็ดอกดีไปใช้กันได้อีกยาว เครื่อง D16Y8 ครับ VTEC 1600 cc ขับดีวิ่งดีครับ ช่วงล่างแน่น สีสวยภายในสะอาดสมบูรณ์แอร์เย็นฉ่ำๆเบาะเดิมๆสภาพดีครับทั้งข้างหน้าข้างหลังห้องโดยสารสะอาดเจ้าของดูแลอย่างดีเลยพร้อมใช้ สวยๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่สุพรรณบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ